โอเคครับกลับมาใน part ที่เท่าไหร่ไม่รู้ของ F E A R สอง Project Origin นะครับ อ่า งั้นเราก็มาต่อจากครั้งที่แล้วกันเลยดีกว่า เพราะว่าครั้งที่แล้วนี่บูกันแหลกลานเลยนะฮะ <laughs> โอเคครับ ครั้งนี้ไม่รู้จะเป็นไงบ้าง งั้นก็ต้องติดตามชมต่อไปครับ โอเค เราไปไงต่อ ทางนี้ไป อื้อปีน ปีน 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 โอ้ ไม่มีเกาะ อ้าว พยาบาล โอ้โห คุ้ม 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 แล้วเราลงไง อ๋อ ทีเงี้ยดันปีนให้ที part ที่แล้วผมมาตกบันไดเลือดหาย ประสบมาก โอเค ไม่มีปืนใหม่ๆให้ผมเก็บเลย ปืนในกระสุนปืนแรงๆอ่ะ อุ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ double kill double kill โอ้ ได้แล้ว ได้กระสุนแล้ว อ้าว ไม่ใช่นี่หว่า อ้าว อุ้ย นี่แน่ แม่งตายยากจังเลยวะ <laughs> เนี่ย เดี๋ยวจะโผล่มาได้โผล่มาโผล่มา มา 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 น่านะ ไม่ต้องโผล่แล้ว ยิงเลยก็ได้วะ อืม อันนี้ต้องมีการ อ๋อ <laughs> โดนอะไรวะ เฮ้ย โดนอะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ อะไรเนี่ย ยังไม่ทันตั้งตัวเลย โดน โดนอะไรเนี่ย ไหน ไหน อันนี้มันเริ่ม เริ่มไหนอะ เฮ้ย เริ่มใหม่นี่เลยเหรอ บัดซบที่สุด โอ้โห เริ่มใหม่นี่เลย อืม ไม่เป็นไร เรา เรา เราพร้อมแล้วครับ เรา เรารู้หมดแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เอาระเบิดไปกิน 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 มาเราไม่เสียเวลาครับ ฆ่าได้ฆ่าเลยครับ ไม่มี ไม่มีความปราณีอีกต่อไปครับผม เอ๊ะ ผมลืมไปแล้วกดอะไรเปลี่ยนระเบิด กดอะไรเนี่ย อ๋อ โอ้ย กดไปพยาบาลอีก โอ้ โอเค จำได้แล้วกด X นี่เองนะฮะ โอเค ว้าที่เดิมที่เดิม ตรงนี้ผมต้องระวังนะครับ เพราะว่าตอนนั้นมีอะไรก็ไม่รู้มาทำให้ผมตาย บึ้ม เฮดช็อต ตายซะ พอระเบิดนำทางไปก่อนครับ เดี๋ยวมีอะไร นี่ไงมันมีอะไรยิงผมอะ อ๋อนี่ก็นี่มันก็อยู่ไกลแล้วนี่หว่า แล้วตอนนั้นมันฆ่าเราได้ไงวะ แป๊บนึงนะครับ กลับมาแล้วครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าเมื่อกี้ท่านแม่ของผมเข้าเข้ามานะฮะ <laughs> เลยไม่ได้เลยต้องรีบคัดไปก่อนนะฮะ อ่าโอเค งั้นมาต่อกันเลยนะครับผม อ่า แล้วผมเลยมึนเลยทางไหน ไอทีเนี้ยดันมีเกาะให้เยอะ ไอทีผมต้องการอะไม่มีเลย อืมอืมอืม โหดเว้ย โหดเว้ย นี่ใช่ไหมเนี่ย ว้าว โอเค หมุน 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 เย้ ได้แล้วโว้ย ได้แล้ว วัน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  อุ้ย เดี๋ยวผมต้องเอาบูช็อตกันเข้าไปบู อุ้ย นี่นะ โอ้ทำไมมันเยอะจังเลยวะ หน้าตานี่ก็เหมือนกันทุกคนเลยนะ ไม่มีกระสุน อันอีกอันหนึ่งเลย ไอ้ปืนแรงๆเนี่ย ติดอะไรอีกอะอ๋อ โอเค วัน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 อืมอืมโอ้โอ้ โอ้ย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  โอ้โห โอ้ยโอ้ยโดนเผาแล้ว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 โอ้ยโดนเผาโดนเผา โอ้ยโอ้ย เอาโอ้ โอ้โอ้ย เออโดนระเบิดตูม แล้วก็ นะ ปิวโตมาหัวฟาดพื้นแล้วก็โดนไอ้นี่ทับอีก โอเคครับต่อกัน อ๋อ โอ้ ไม่นะไม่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  ท่อระบายน้ำ
Beckett, judging by my readings, Alma is very close to you now. You're probably already experiencing symptoms
โอ้โอ้เอาแล้วไง
hallucinations, headaches, that kind of thing.
เอาแล้ว
You have to resist her.
ก็ก็ นะ โอ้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  อุ้ยไอ้ เฮ้ย อะไรอ๋อไม่ใช่ โอ้ว้าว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  ว้าวอย่าเพิ่งร้อนอย่าอย่าอย่าไม่ไม่ไม่ ไม่อย่าเพิ่งร้อน พยาบาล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 อุ้ย โอ้โห เล่นกันงี้เลยเหรอมาฮะเอาอย่างนี้เลยจ้า อย่างนี้เลยเหรอ วันละโว้ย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  โอ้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  โอ้เกิดอะไรขึ้น โอ้ยโอ้โอ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้โห เล่นกันแบบนี้เลยเหรอ อืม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 ไอตัวนั้นอีกแล้วตัวนั้นอีกแล้ว ต้องใช้ช็อตกันแล้วแหละ อืม อ้าวออกไม่ได้ เอ้ยทำไมมันต้องมารอในตอนนี้ โอเคต้องไปทางนี้สินะ อ้าว ไปไปทางไหนอะเอาทางนี้เหรอ โอเค โอ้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  อ้าว แล้วไปไงอะ ไปยังไงอะ ผมผมงงแล้วนะ นี่เราก็กลับมาทางเดิมนี่ หรือว่าต้องกดอะไรกับเครื่องควบคุมนี้หรือเปล่า หรือว่า ในนี้ เออถ้าถ้าเสียเวลาตรงนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ๋อก้มหรือเปล่า อ๋อเพิ่งฉลาด อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Looking over my data. I suspect what happened is that Alma became aware of you when you entered the T A C, and now she's drawn to You. You could even say she covets you. She's a coveter.
เอ่อ
You're like free pizza at an anime convention. She can smell you, and she wants to consume you.
โอเค อยากจะ นี่เหรอ ปั่นไม่เถอะไฟ ไม่ยอมหรอก ฮึ่มทางไหนแล้วเนี่ย ผิดทาง ทางนี้ ทางนี้มาทางนี้นะ ทางไหนนะทางไหนนะ อ้าวแล้วทางไหนเนี่ย ผมชักงงแล้วนะ นี่เราต้องกดอะไรก่อนหรือเปล่าอ๋อ โอเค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 เอา ทางไหนอะ กลับขึ้นห้องเดิมนะ อืม อ๋อโดดตรงนี้ โอ้ อุ้ยอืมอืม ซบซบซบอุ้ยอุ้ยอุ้ยร้อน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  ร้อนร้อน ร้อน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  ร้อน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 วิ่งแล้วโว้ยวิ่งแล้วโว้ย วู้ นี่อะไรเนี่ย นี่อะไรเนี่ย อุ้ยโอ้โหโอ้โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ยอืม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  ตายซะ ตายซะ ชิดมุมชิดมุมงานนี้ต้องชิดมุมชิด มุมมุมอย่าต่อยอย่าตบ มุมชิดมุมชิดมุม มันเข้ามาได้ระยะประชิดเท่านั้น มันเข้ามาได้แค่ระยะประชิดมันเข้ามาได้แค่ ฉะนั้นมันทำอะไรเราไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราชิดมุมมันทำอะไรเราไม่ได้ เราต้องชิดมุมเข้าไว้ อ๋ออ๋ออ๋อ อุ๊ ตายซะ อ๋อฮะ ผมว่าผมได้ยินเสียงนะ เอ้ยอะ อะไรเนี่ย Testing reminder ช่างมันไม่อ่านโว้ย อืมอืม อุ้ยอืม เฮ้ยไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกมาเลยมา โอ้โหไต่กำแพงอุ้ยสไปเดอร์แมนหรือเปล่า โอ้โห โอ้เยอะเยอะเยอะเออเยอะเออเยอะเออ double kill เลย มีเหรอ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  ไม่มีมั้ง โอเคได้เลือดด้วยโอ้ดีใจ อุ้ยโอ้โหโอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โห โหเลือดเต็มหน้าเลยครับ อ่าโอ้ shotgun กำลังอยากได้อยู่พอดี ตายซะตายซะ โอเคครับผมงั้นไว้ part นี้ก็เอาไว้ถึงตรงนี้นะครับต้องขออภัยเรื่อง เรื่องไอ้นี่ด้วยครับที่แม่เข้ามาพอดีนะฮะ โอเคครับงั้นไว้เดี๋ยวเจอกันใน part หน้าต่อนะครับตอนนี้ก็สยองพอสมควรเลย <laughs> นะ อืมโอเคครับงั้นไว้เจอกันครับผมนะ อ๋อใช่ครับสำหรับคนที่ได้ดูนะครับผมมีให้เปิด request อ่าในการจะ request เกมที่ให้ผมเล่นในเกมหน้านะครับหลังจากเกม F.E.A.R. นะฮะ อ่าขอว่าเป็นเกมคอมนะครับอ่าเดี๋ยวบอกชื่อมาเดี๋ยวผมจะพยายามหาโหลดแล้วกันแต่ขอที่มันใหม่ๆหน่อยก็ดีนะครับเพราะว่าบางอันมันเก่าแล้วมันจะหาโหลดไม่ได้ โอเคครับงั้นไว้เดี๋ยวถ้าขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะฮะแล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับถ้า อย่างไรก็ subscribe ได้นะครับผม subscribe ตับสับตะไคร้อะไรนั่นแหละโอเคครับผมงั้นไว้เจอกันเนาะโอเคครับโชคดีครับ